กดติดตามท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ หากว่าชอบโปรดกดถูกใจให้กับเรา ขอขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมนายกระเบื้องนะครับสำหรับความเดินตอนที่แล้วก็อลันได้ไปที่มิติสเกลแล้วก็ไปล้มมังกรอะไรสักอย่างหนึ่งกับไอ้ตาเท่ามาซาทิวนะครับแล้วก็ได้อะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้อะไรสักอย่างแต่ก็ไปต่อกันตอนถัดไปเลยนะครับผม
Ark the Legend ตอนที่ สองร้อยสิบสอง เริ่มต้นงานเทศกาล
เมื่อมังกรอสูรล้มลงอลันก็ได้รับเลเวลมาถึงเก้าระดับในครั้งเดียวไม่ใช่เพียงแค่อลันสัญลักษณ์บวกได้ปรากฏขึ้นเหนือศีรษะของพวกเผ่านากุจักรรวมทั้งสัตว์ปีศาจอีกด้วยพวกเขาต่างก็ได้รับเลเวลเก้าระดับกันทั้งสิ้น ค่าประสบการณ์จาก เอ็น พี ซี มังกรอสูรเลเวลเก้าร้อยห้าสิบนับว่ามากมายมหาศาลจนเพียงพอให้เพิ่มระดับเผ่านากุจักรทั้งหมดในที่แห่งนี้และสัตว์ปีศาจที่เข้าร่วมการต่อสู้
ถือว่าแข็งแกร่งจริง
ๆอลันมองชุดเกราะของตัวเองแล้วก็อดไม่ได้ที่จะต้องโพล่งโทสะออกมา ก่อนที่จะถอนหายใจอีกครั้ง แม้จะมีปัญหายากลำบากไปหน่อยแต่ก็นับว่าสมราคากับค่าประสบการณ์และไอเทมหายากที่ drop มาจากมังกรอสูรสิ่งแรกคือมาซาทิวนำเอาอัญมณีแห่งปีศาจออกมาทำการดูดซับพลังของมังกรอสูร
นี่เพียงแค่การฟื้นคืนชีพต้นไม้โลกแห่งมิติสเกลเท่านั้น นับว่ายังอ่อนแอ กับผู้พิทักษ์ต้นไม้โลกอนาคตถัดจากนี้ไปจะยิ่งยากลำบากมากยิ่งขึ้น แต่เจ้าก็ไม่ต้องเป็นกังวลพวกมันแข็งแกร่งแต่เจ้าก็จะแข็งแกร่งขึ้นไม่แพ้กัน แม้ว่าจำนวนพลังของอัญมณีแห่งปีศาจจะสามารถดูดซับได้อย่างจำกัด แต่เจ้าจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นได้หากว่าได้รับแก่นแท้ของผู้พิทักษ์นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมชายคนนั้นถึงได้เชื่อใจเจ้า แล้วอีกฝั่งเรียบร้อยดีงั้นเหรอ
อลันเอ่ยถามขณะรับเอาอัญมณีแห่งปีศาจกลับคืนมาซาทิวเอียงหัวเล็กน้อยก่อนที่จะเอ่ยถาม
อืมอีกฝั่งอะไร
ชายสีแดง
พวกเรามาพร้อมกับกลุ่มเผ่านักกุจักรจำนวนมากอีกทั้งยังล้มผู้พิทักษ์อย่างยากลำบากแต่ชายคนนั้นไปคนเดียวในมิติอื่นไม่ใช่หรือไง กับต้นไม้โลกต้นอื่นก็ต้องมีผู้พิทักษ์คอยคุ้มกันไม่ใช่หรือ
มาซาทิวหัวเราะคิกคักพลางตอบคำถามของอลัน
อืมเรื่องนี้เจ้าไม่ต้องกังวลไปเจ้าจำไม่ได้หรือว่าคำทำนายที่มังกรอสูรพูดถึงเมื่อครู่คืออะไร ก่อนที่ดาร์กลอร์ดจะโรยลาเขาได้หลงเหลือคำทำนายต้องคำสาปเอาไว้และเขาก็คือผู้ลงมือที่จะทำให้เกิดคำทำนายนั้นเป็นจริง
ดวงตาของมาซาทิวเปล่งประกายกับคำพูดอีกทั้งยังเผยความนอบน้อม เอ็น พี ซี ที่ชั่วร้ายคนนี้ถึงกับเชื่อใจชายสีแดง อีกฝ่ายมีตัวตนแท้จริงคืออะไรกันแน่อลันครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะเอ่ยถามอีกครั้ง
ถ้างั้นแล้วทำไมชายคนนั้นไม่ไปฟื้นคืนชีพต้นไม้โลกที่อื่นด้วยล่ะ จนกระทั่งมาถึงตอนนี้ เขายังไม่สามารถทำสำเร็จได้ เพราะยังไม่ได้รับความสามารถอย่างเต็มรูปแบบมา อีกทั้งยังมีเหตุผล หากว่าเขามาเยือนที่นี่ในตอนนี้ เขาจะสามารถโค่นล้มผู้พิทักษ์และทำการฟื้นคืนชีพให้กับต้นไม้โลกแห่งมิติสเกลได้ เมื่อครั้งก่อนหน้าเขาต้องการกิ่งไม้ศักดิ์สิทธิ์เพื่อทำการฟื้นคืนชีพต้นไม้โลกแห่งซอเทนดานอย่างยูซูเลีย และนั่นก็เป็นวัตถุที่เกิดขึ้นจากต้นไม้โลกอิกดาซิล ชายคนนั้นพยายามฟื้นคืนชีพยูซูเลียที่ซับซ้อนที่สุดก่อน ไม่ใช่ว่าอาร์คเป็นคนฟื้นคืนชีพให้กับต้นไม้โลกนั่นหรือไง นั่นเป็นผู้ชายนั่นทำให้มันเกิดขึ้นอย่างไงล่ะ
อารันเกิดอาการไปชั่ววูบเพราะคำตอบของมาซอทิว อาร์คถูกชายสีแดงหลอกใช้อย่างนั้นหรอกหรือ ปัญหาอันซับซ้อนเริ่มปรากฏขึ้นภายในใจของอลัน อาร์คคือคู่แข่งของอลัน อีกฝ่ายเป็นศัตรูที่อลันต้องการจะก้าวข้ามแล้วก็ย่ำยีเข้าในสักวัน ความโชคร้ายของอาร์คจะทำให้อลันมีความสุขได้ แต่ว่าเขากลับรู้สึกแปลกประหลาดเมื่อคิดว่าอาร์คถูกชายสีแดงหลอกใช้
คนที่จะผลักให้อาร์คมันตกลงสู่ห้วงเหวแห่งความสิ้นหวังคือเรา เราจะไม่ยอมให้คนอื่นทำเด็ดขาด ฮึมอย่าได้หวังไป ชายคนนั้นทราบถึงเป้าหมายของเจ้าดี หากว่าเจ้าติดตามเขาต่อไปเป้าหมายของเจ้าจะได้กลายเป็นจริงได้
มาซอทิวเอ่ยขึ้นเมื่อเดาได้ว่าเจตนาแท้จริงของอลันนั้นคืออะไร
อะไรคือเป้าหมายที่แท้จริงของชายสีแดงกันแน่
อลันถามออกด้วยสีหน้าที่บ่งว่าบ่งบอกว่ายังไม่เข้าใจ เขาคือคนที่รู้ว่ามีความลับใดที่ยังไม่เป็นที่เปิดเผยของ New World ในตอนแรกอลันคิดว่าเขาจะได้รับการจ้างงานจากทาง Global Exhaust เหมือนกันอย่างกับอาร์คคิด แต่ว่า เขากลับจะต้องเกิดความกังวลในใจขึ้นมา ในมิติสเกลแห่งนี้ถึงกับมี monster บางตัวที่เลเวลเจ็ดร้อยเดินเพ่นพ่านไปมา ขณะเดียวกัน monster ที่ซอเทนดานกับเลเวลเพียงแค่สามร้อย และตอนนี้เลเวลเฉลี่ยของผู้เล่นใน New World ก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย เท่านั้นเอง หากว่าพิจารณาจากจุดๆนั้นแล้ว มันก็ต้องใช้เวลาอีกนานมาก กว่าที่จะถึงเวลาที่สเกลจะผุดขึ้นสู่โลกกลาง มันคือการออกแบบของระบบเกมที่มีความสัมพันธ์กันระหว่างเลเวลของผู้เล่น ว่าสามารถรับมือกับ monster ของสเกลได้หรือไม่ หากว่ามันไปปรากฏขึ้นในโลกกลาง
ใน New World
มีกรณีตัวอย่างของซอแทนดานเข้ามาแล้ว เป็นเพราะแบบนั้นสเกลก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งที่คล้ายกัน ครั้นั้นแล้วชายสีแดงยังคิดพยายามใช้ทางลัดเร่งทำการฟื้นคืนชีพให้กับต้นไม้โลก เหตุผลอะไรที่พนักงานของทาง Global Exhaust ถึงได้ปล่อยให้เขาทำได้กันนะ นอกจากนี้แล้ว เอ็น พี ซี ยังไม่ได้หน้ามืดตามัวทำตามทุกคนอย่างส่งเดช ไม่ช้ามาสทิวได้เลี่ยงตอบคำถามเหมือนอย่างทุกครั้งที่อลันถามออก
แค่ติดตามเขาไปก็พอ หากเจ้าภักดีต่อเขา เจ้าจะได้รับความรุ่งโรจน์อันไร้ที่สิ้นสุดเกินกว่าจะจินตนาการถึงได้
เอาเถอะ หมอนั่นมันจะเป็นใครก็ไม่สำคัญ เป็นความคิดของอลันนะฮะ อลันพยักหน้ารับ อย่างไรแล้วตั้งแต่ที่อลันเลือกเปลี่ยนอาชีพเป็นอัศวินแห่งการล่มสลาย เขาได้ลืมเลือนทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้เล่นทั่วไปควรจะมี ไม่ เขาไม่อยากจะกลับไปเป็นแบบนั้นแล้วต่างหาก อลันได้เห็นส่วนหนึ่งของภูมิความรู้ที่ชายสีแดงมีรวมไปถึงความสามารถของเขา ตามที่มาซอทิลได้พูด เขาจะได้ขึ้นสู่จุดสูงสุดของนิวเวิร์หากว่าติดตามชายสีแดงไป นอกจากนี้เป้าหมายของอลันไม่ใช่เพียงแค่เล่นเกมเอาสนุก เขาต้องการล้างแค้นอาร์คต่างหาก เมื่องานสำเร็จลุล่วง อลันจะได้กลายเป็นผู้ที่อยู่เหนือคนอื่นๆ และรอคอยเพียงแค่การสังหารอาร์คอย่างเลือดเย็น
ชายสีแดงจะนำพามาทั้งพละกำลังและอำนาจ โอ้ เตรียมงานเรียบร้อยดีใช่หรือไม่
มาซาทิวคล้ายกับนึกขึ้นมาได้ก่อนที่จะถามไถ่
ใช่ เพื่อนของฉัน กำลังไปจัดการให้อยู่ที่โลกกลาง นี่อย่าหาว่าข้าแทรกแซงเลยนะ แต่พลังอำนาจคือสิ่งจำเป็นและมีประโยชน์เป็นอย่างยิ่ง พลังอำนาจที่บอบบางก็ยังดีกว่าไม่มีอะไร อืม ฉันรู้
งานที่อลันกำลังเตรียมการอยู่ก็คือการสร้างกิลด์ที่ชื่อว่า Avengers มี Avengers ด้วยทุกคน โดยที่มีอันเดลเป็นคนจัดการ ตอนนี้อันเดลได้จัดตั้งองค์กรที่รวบรวมผู้เล่นระดับแนวหน้า ห้าร้อย คนได้ โดยที่เลเวลล้วนสูงกว่า สามร้อย มาไว้แล้ว แม้ว่าอันเดลจะเลเวลยังไม่ถึง สองร้อย แต่ก็ยังสามารถรวบรวมคนมาได้ เพราะสิ่งที่เรียกว่าเงินตรา เพราะยังไงแล้วนี่ก็คือเกม เงินจะวิจะยิ่งทวีอำนาจมากยิ่งขึ้น เสียงหลงนะฮะทุกคน แม้อันเดลจะเลเวลน้อยและอ่อนแอ แต่เขาทราบดีกว่าใครว่าใช้เงินอย่างไรให้มีประโยชน์ อลันที่เผยความเชื่อมั่น จึงทำให้มาซอทิวพยักหน้ารับอย่างพึงพอใจ ทุกคนยังจำเหตุการณ์ที่เฮอร์มิตจ้างจ้างพวกนักรบ พวก เอ็น พี ซี มาช่วยสู้ที่ซอแทนดานได้ไหมครับ อลันก็คล้ายกันนะ แต่เปลี่ยนจาก เอ็น พี ซี เป็นผู้เล่นนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แพ้อาร์คอีกรอบนึงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อนะ
หากเจ้าว่าเช่นนั้นข้าก็เชื่อเจ้า แต่อาจมีปัญหาได้หากว่าเงินทุนขาดแคลน ไอเทมที่ drop จากมังกรอสูรน่าจะพอช่วยได้ไม่มากก็น้อย อืม ขอบคุณ เอางั้นพวกเราก็ไปกันเลยก็แล้วกัน ยังมีภูเขาที่พวกเราต้องข้ามไปอีกเพื่อทำการฟื้นคืนชีพต้นไม้โลก พวกเราจะช้ากว่าคนที่ไปทำงานเพียงคนเดียวไม่ได้ จริงไหมล่ะ ผมรู้นะ
อลันและมาซอทิวออกคำสั่งกองกำลังทหารพร้อมกับเคลื่อนพลไปยังสถานที่ถัดไป อย่างไรแล้วตอนนี้สิ่งที่รบกวนใจอลันไม่ใช่ผู้พิทักษ์
รอก่อนเถอะอาร์ค วันของแกใกล้จะหมดลงแล้ว ไม่ช้ามิติสเกลจะผุดขึ้น ถึงตอนนั้นเตรียมรับงานเทศกาลที่บังอาจเฉยเมยฉันคนนี้ได้เลย เทศกาลนองเลือด
ครับผมก็ตัดฉากนะครับผมนึกว่าเทศกาลเกี่ยวเกี่ยวกับไอ้ที่เจ้าบุ๊กซิลอยู่นะ ปัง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  ดอกไม้ไฟที่งดงามระเบิดออกท่ามกลางท้องฟ้ายามค่ำคืน ตอนนี้เป็นช่วงฤดูร้อนเพราะแบบนั้นโบซากะที่เป็นเมืองชายหาดจึงเต็มไปด้วยความครื้นเครงของงานเทศกาลที่กำลังเริ่ม โบซากะเป็นเมืองที่ติดกับชายฝั่งของบริทาเนีย เพราะแบบนั้นในละแวกใกล้เคียงจึงไม่มี monster พิเศษโผล่ขึ้น เพราะชายหาดสุดสายตาแห่งนี้มีเสน่ห์ยิ่งนักท่องเที่ยวจำนวนมากจึงได้หลั่งไหลเข้ามาในช่วงฤดูร้อนอย่างนี้ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้โบซากะจัดงานเทศกาลขึ้นในช่วงฤดูกาล เมื่องานเทศกาลเข้าถึงจุดขีดสุดโบซากะก็ไม่ต่างอะไรกับหม้อที่มีสิ่งของหลากหลายอย่างอัดแน่นเข้าด้วยกัน ธงจำนวนมากมายของแต่ละประเทศต่างโบกสะบัดพลิ้วไหวเด่นเป็นสง่าทั่วทั้งเมือง ทั้งนักร้องและนักดนตรีต่างก็เดินแถวตามถนนโชว์ฝีไม้ลายมือกันยกใหญ่ พาหนะของผู้คนมากหน้าหลายตาก็สามารถพบเห็นได้ที่หน้าประตูเมืองและศูนย์การค้าศูนย์กลางของเมือง อีกทั้งยังมีขบวนพาเหรดที่มีสีสันสดใสงดงามอย่างที่ยากจะพบเห็นได้ในความเป็นจริง เพราะเหตุนี้เองทั่วทั้งโบสกะจึงเต็มไปด้วยผู้คนจำนวนที่แทบจะไม่มีทางให้เดิน
ตุ้ม
เสียงของดอกไม้ไฟที่พุ่งสูงขึ้นในโบสกะก่อนที่จะระเบิดปรากฏออกเป็นดอกไม้เพลิงสีแดงสดเด่นตระหง่านท่ามกลางท้องฟ้า ไม่ช้าแสงพลันส่องวูบที่ยอดหอคอยเสียดฟ้าของสมาคมเวทมนต์ แสงสว่างนี้เกิดประกายไฟขึ้นเล็กน้อย มันคือการทำงานของเครื่องเคลื่อนย้ายที่ติดตั้งเอาไว้ในหอคอย แสงนั้นเคลื่อนผ่านมาคล้ายกับหลอดแก้วขณะเวทมนต์ทอประกายระยิบระยับ คล้ายกับว่าทรายเริ่มร่วงหล่นภายในนาฬิกาทราย แสงและทรายเริ่มรวมตัวกันเกิดขึ้นเป็นร่างของบุคคล ผู้เล่นที่สวมใส่ชุดเกราะหนังดูแปลกประหลาดก็คืออาร์คนั่นเอง
ยินดีต้อนรับสู่งานเทศกาลโบซากะ
ทันทีที่ร่างของอาร์คปรากฏกลุ่มคนที่ถือช่อดอกไม้ก็พลันเข้ามารุมล้อมพวกเขาเหล่านี้เป็นประชากรของชาวเมืองที่มารอต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ใช้งานจดหมายเคลื่อนย้ายแต่ทว่าอาร์คเพียงแต่หาทางหลบหนีด้วยสีหน้าหวาดกลัวขณะที่เริ่มวิ่งเข้าไปหลบที่มุมหนึ่ง
เออเออออกไปก่อนครับโอ้ย
เขาพยายามเอาตัวแนบกำแพงเดินไปขณะที่คล้ายกับจะอ้วกเอาเครื่องในออกมาเพราะว่าได้รับผลกระทบจากการเคลื่อนย้าย
เฮ้ยบ้าชิบรู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นแบบนี้น่ะ
เพื่อมายังโบสกะ อาร์คเลือกวิธีการที่รวดเร็วที่สุดจากสมาคมเวทมนต์สาขาซีเอลมายังโบสกะ ระบบจดหมายเคลื่อนย้ายนั่นเอง มันถูกสร้างขึ้นที่ชายหาดทางตะวันตกเป็นหลักตอนนั้นเมืองโบสกะยังไม่ได้รับความนิยมแต่เป็นเพราะลอร์ดแห่งโบสกะได้ร้องขออนุญาตทำการติดตั้งระบบจดหมายเคลื่อนย้ายเป็นการชั่วคราวในช่วงเทศกาล เป็นเพราะของที่ใช้งานชั่วคราวมันไม่น่าประหลาดใจนักถ้าหากว่าเขาอยากจะอ้วกออกมา เฮ้ยนี่มันแย่กว่าจดหมายเคลื่อนย้ายของแจ็คสันเกือบสิบเท่าได้เลยเนี่ย เป็นเพราะมันเป็นแค่การติดตั้งชั่วคราวก็เลยไม่ได้สนใจถึงความสะดวกสบายและความปลอดภัยหลังใช้ เหตุนั้นเองอาร์คจึงหัวหมุนขึ้นหมุนลงไปมามากกว่าห้านาทีเห็นจะได้ ก็กลายเป็นว่าอาร์คมาหาเองนะครับทุกคน ติ้งท่านติดอาการวิงเวียน ช่างเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจนัก เฮ้ยจะไม่ใช้ไอ้ระบบบ้าๆนี้อีกแล้ว ครั้งนี้ที่เขายอมใช้งานก็เป็นเพราะต้องการมาถึงโบสกะเป็นการเร่งด่วน เพราะวิธีการเดินทางด้วยจดหมายเคลื่อนย้ายเขาจึงสามารถมาถึงโบสกะได้ภายในระยะเวลาเพียงแค่ห้านาที หลังจากที่กล้ำกลืนอาการอยากจะอ้วกจนหายดีแล้วอาร์คก็ได้โพล่งเสียงขึ้น ราดัน เอาดวงตาบุ๊กซิลมา หลังจากที่ราดันพ่นดวงตาของบุ๊กซิลออกมาอาร์คก็ตะโกนใส่ บุ๊กซิลได้ยินไหมบุ๊กซิลตอบด้วย เออครับเอ๋อาร์คนิม หลังจากที่เขย่าไปเขย่ามาหลายครั้งดวงตานั้นก็คล้ายกับเพิ่งปรับสภาพการมองเห็นได้ ดวงตานั้นมองอาร์คด้วยอาการโง่งมผ่านทางสายตาก่อนที่จะเริ่มแก้ตัว เอออาร์คนิมอยู่ที่นี่เออเออคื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 อว่าตอนนั้น ฉันรู้เรื่องแล้วอย่าพูดมากแล้วก็ตอบความมา ตอนนี้นายอยู่ที่ไหนนะ ครับผมก็ได้จบตอนไปแล้วนะครับทุกคนก็ถ้าเกิดว่าใครยังจำกันได้ตอนที่สองร้อยสิบหรือเปล่าที่มีสายโทรเข้าหายอนอูตั้งแต่แรกนะยอนอูคือในโลกความเป็นจริงนะโทรหายอนอูตั้งแต่เช้าเนี่ยว่าเกิดเรื่องแย่แล้วก็ถ้าทุกคนจำกันได้ก็ผมเดาว่าเป็นเสียงของเอ่อลีมยองลงที่โทรมาหานะครับหรือว่าอิสยูลัมในเกมโทรหาอาร์คนั่นเอง เพื่อที่จะบอกนะว่าเอ่อเกิดเรื่องใหญ่คือเจ้าบุ๊กซิลเนี่ยอยู่ในเมืองนั้นเขาน่าจะเห็นก่อนที่พวกกลุ่มโจรจะทันได้สังเกตเห็นนะครับก็เลยโทรบอกอาร์คให้มาช่วยบุ๊กซิลนะ อาร์คก็เลยมาถามว่าไอ้บุ๊กซิลเนี่ยมันอยู่ที่ไหนกันแน่เพราะว่ามีคนตามจะเด็ดหัวบุ๊กซิลอยู่นะ ก็อย่าลืมนะครับว่าเมื่ออาร์คมาอยู่ที่นี่แล้วก็ยังมีเรดกับเรเดียนให้ปะมือด้วยนะครับไม่ใช่ทางเรือแล้วนะไม่รู้จะหลบหนีไปทางไหนแล้วเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปติดตามกันในตอนถัดไปนะครับขอขอบคุณที่อยู่กับผมนายกระเบื้องจนจบตอนนะครับผม สำหรับในวันนี้ก็ขอจากลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ